เอาละฮะอู้เปิดมาก็ยิงกันเลย เอาแล้วท่านผู้ชมครับเดี๋ยว คนใกล้ตัวเรามีหนึ่งคนครับฝั่งไหนครับทางไหนครับทางนี้ป่ะครับแหม ทางนี้แน่นอนครับผม ไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณกันเลยทีเดียว นะฮะ สำหรับจอมืดอุ้ย ทางไหนวะ ไปยิงเลยยิงผม สวัสดีครับเอาตะเอาชิบหาย หายเว้ยกู ชิบหายแล้ว มีคนบอกมีคนบอกมอง เหมือนมีคนจะอยู่ข้างหน้าเรานะอีกหนึ่งคนนะจังหวะนี้อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอู้หูหูหู มันยิงจากทางไหนวะ มันยิงจากทางไหนวะ เฮ้ยมันยิงจากทางไหนมันยิงจากไหน อ๋อโอ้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 เดี๋ยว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  เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยมีคนอยู่ใกล้ๆกูอะ ไอ้ชิบหายมีคนอยู่ข้างหลังเฮ้ยไม่ใช่ข้างหน้า ไม่เอา ไม่เอานะอย่า ขึ้นมา นอนกันอย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมา ยังอีก ไม่เอาอย่าขึ้นมา กูลงไปหามึงแล้วไอ้เหี้ย เอากระสุนปืน เอ้ย คนบ้าเลย คนเจอหนึ่งคนแล้วไปแล้วหนีดีครับอยู่ทำเหี้ย อึ๊บ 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 อึ๊บอึ๊บหนี คนอยู่ไหนคนอยู่ไหน เอาละทางนี้มีคนนะอุ้ยข้างหน้ากูก็มีด้วยว่ะ เอ้าสวัสดีพี่ ทำไรอะ <laughs> ทำไรข้างบน นอนยิงเชีย แหมพี่ ทางนี้ก็มีอ๋อ Oh my god Oh my god Oh my god เดี๋ยวยาจะหมดยาจะหมด เดี๋ยวเล็งก่อนเล็งรอก่อน โอเคอุ้ยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับแหม มาเป็นเหลืองเชียร์ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนละ อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ใช่วะหรืออ้าว สงสัยจะตาบอด อุ้ย สวัสดีครับอยู่บนนั้นเลยใช่ไหมโอ้ อยู่ตรงนั้นเลยอยู่ตรงนั้นเลย อยู่ตรงนั้นเลยไปแล้ว ไล่เก็บคนก่อนฝั่งนี้มีคนนะหนึ่งคนนะครับเข้าก่อนใจเย็น อุ้ยใครยิงจากฝั่งนู้น ไง อ๋อชิบหาย ปืนไม่อำนวย มึงยิงอะไรครับ เดี๋ยว เฮ้ยเห็นแล้วเว้ยเห็นแล้วเว้ย เอากระสุนหมดโทษ ไม่มีใครมาใกล้กูใช่ปะ พยายามดูเรดาร์บ่อยๆนะครับผม วิ่งยังไง ดูบ่อยๆครับดูบ่อยๆ กูไม่รู้จะดูบ่อยยังไงแล้วครับตอนนี้เรดาร์เนี่ย เฮ้ยเริ่มห่างแล้วว่ะ เดี๋ยวว่าไงยังไงกันแล้ว เฮ้ยขยับออกมาอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้ my god งานนี้ก็มา ทางนี้ก็มา <laughs> มีทุกทางเลยเว้ย เฮ้ยมึงสนใจคนหน่อยดิตรงนั้นน่ะไม่เห็นเหรอ เดี๋ยวกูยิงให้ เดี๋ยวกูยิงให้ยิงมึงนั่นแหละ ไม่มีใครตายเลยเหรอ เมื่อกี้ผมยิงเข้าไปเต็มหัวไม่ตายว่ะงงปะ ไหนมีคนยิงแถวนี้เห็นอยู่แวบๆอะไรเหรอ ดักอยู่ <laughs> ดักอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยโอ้โอ้โอ้ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่เอา ตรงนี้มันติดมุม อุ้ยอุ้ยแถวนี้มันแหลกว่ะไม่เอาละไม่อยู่แล้วตรงนี้ เฮ้ยไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เราแม่ง professional ไปแล้วไปแล้ว professional เฮ้ยเห็นแล้วว่าเห็นแล้วว่าเห็นแล้วว่า เขาไปแอบอะไรตรงเอ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนี้เรดาร์มันส้ม ไม่เอานะ ไม่เอานะตัวเองอย่าเพิ่งเกิดแถวนี้แซ่ อย่าเพิ่งเกิดแถวนี้ เฮ้ย อุ้ยอุ้ย ไปแล้วไปแล้วทางนี้ทางนี้ทางนี้วนวนวน เราต้องวนเราต้องวนครับท่านผู้ชม อุ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยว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  เกิดตรงนี้เลยเหรอเกิดตรงนี้เลยเหรอ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้มีคนนะครับ ทางนี้เอาอะไร เอ้ยโอ้ปล่อยมันมาได้ไงปล่อยมันมาได้ไงโอ้ยโอ้ย อย่าเดี๋ยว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 ยาก่อน เฮ้ยตายก่อนหนึ่งตัว อ้าวอ้าว อ้าว โอเคเอาเป็นว่าเราก็ <laughs> พักก่อนดีกว่าโอเคก็ไว้เจอกันพันนะครับ See you again good night นะฮะบ๊ายบาย